ค่ะครูก็มาชวนคุยต่อนะคะ เมื่อกี้เนี่ยในส่วนของการดูแลความสะอาดผิวหนัง เราเริ่มจากบริเวณใบหน้าแล้วก็เราเช็ดทำความสะอาดตาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ บริเวณใบหน้าเนี่ยนอกจากดวงตาซึ่งเป็นจุดที่สำคัญแล้วเนี่ยบริเวณใบหน้าหลังจากนั้นเราเช็ดตำแหน่งไหนคะ หลังจากที่เราเช็ดตาเสร็จแล้ว เราก็จะเช็ดบริเวณหน้าผากนะคะ เวลาที่เราเช็ดเนี่ยเป็นไงคะเราก็จะเช็ดวนๆนะคะ จากหน้าผากตรงกลางออกไปด้านข้างนะคะ เมื่อเช็ดหน้าผากเสร็จแล้ว เราก็จะเช็ดบริเวณไหนคะ บริเวณตาที่ติดกับจมูกทั้งสองข้าง แล้วก็แก้มนะคะ ตามรูปแก้มเลยค่ะ เช็ดจากตรงกลางออกไปด้านข้าง เมื่อเช็ดแก้มเสร็จแล้วเราจะเช็ดเหนือริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากด้านบน ริมฝีปากด้านล่าง ที่สำคัญนะคะ เราเช็ดเลยไปจนถึงใบหู แล้วก็หลังใบหูนะคะ เพราะว่าเป็นไงคะ ใบหูเนี่ยติดกับผมก็จะมีความมันบางครั้งเนี่ยเราลืมไปไม่ได้เช็ดท่านก็ไม่สุขสบายนะคะ แล้วก็การเช็ดใบหูแล้วก็บริเวณหลังใบหูเนี่ยจะช่วยมากเลยค่ะ ท่านจะรู้สึกสุขสบายมาก เพราะว่าบริเวณนี้มีทั้งเป็นไงคะ เส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็ต่อมน้ำเหลือง เวลาเช็ดก็เราเช็ดวนเป็นไงคะ กระตุ้นการไหลเวียน เหมือนกับการนวดบริเวณใบหน้าแล้วก็หลังใบหูไปด้วยเลยนะคะ นอกจากนั้นจุดของใบหน้าเสร็จแล้วลำดับของการเช็ดผิวหนังเราไปเช็ดที่ไหนคะ เราจะไปเช็ดบริเวณลำคอนะคะ ลำคอแล้วก็หน้าอกส่วนบน ขณะนั้นเนี่ยเราก็เอาผ้าปิดบริเวณหน้าอกส่วนล่างไว้นะคะ เมื่อเช็ดลำคอแล้วก็หน้าอกส่วนบน เราก็จะมาเช็ดที่แขนนะคะ แขนเช็ดแขนไหนก่อนคะ แขนด้านไกลตัว แล้วถึงจะมาแขนด้านใกล้ตัว เรายืนด้านขวา เราก็เช็ดแขนด้านซ้ายก่อน การเช็ดแขนจุดที่สำคัญมีอยู่สามอย่างเองค่ะ เช็ดจากปลายข้อมือมาถึงเป็นไงคะ รักแร้ เพราะรักแร้เป็นบริเวณที่สกปรกที่สุดนะคะ เพราะเป็นบริเวณที่อับชื้น เวลาที่เช็ดเนี่ย เราจะเช็ดวนด้านนอกทั้งหมด หรือเราจะเช็ดเป็นไงคะ ด้านนอกด้านในไล่เข้ามา จนถึงบริเวณข้อพับนะคะ เราก็ปาดข้อพับนิดนึงนะคะ แล้วก็เช็ดข้อแขนด้านนอก แล้วตรงรักแร้ที่สำคัญเลยค่ะ เป็นไงคะ ครูเน้นย้ำเสมอเลยค่ะ เราปาดรักแร้ลงนะคะ เพื่อเป็นไงคะ ให้สิ่งสกปรกเนี่ยลงไปด้านล่าง แล้วก็ป้องกันไม่ให้เป็นไงคะ สิ่งสกปรกเนี่ย ถ้าเราปาดขึ้นเป็นไงคะ อาจจะถูกหน้าผู้สูงอายุทำให้ท่านรู้สึกว่า อืม ไม่สุขสบายเลย รู้สึก รู้สึกไม่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูฝากไว้ การเช็ดแขนเมื่อกี้เป็นไงคะ มือเรายังไม่เช็ด เพราะมือเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราหยิบจับของกิน บางครั้งก็เป็นไงคะ สกปรก แล้วก็เราต้องการให้มือเนี่ยเป็นมือที่สะอาดที่สุด เราจะล้างทีหลังนะคะ พอเช็ดแขนด้านไกลตัวเสร็จ เราก็มาเช็ดแขนด้านใกล้ตัวใช่ไหมคะ เช็ดแขนเสร็จแล้วลำดับถัดมาเราเช็ดอะไรคะหน้าอกนะคะบริเวณหน้าอกเนี่ย หน้าอกเราเช็ดถึงไหนคะหน้าอกจนถึงเหนือหัวหน่าวเพราะฉะนั้นถ้าผู้สูงอายุท่านใดที่ใส่แพมเพิร์สเราต้องแกะแพมเพิร์สก่อนนะคะเพราะไม่งั้นนะเวลาแพมเพิร์สใส่มาเป็นไงคะลองจินตนาการคะมันเลยสะดือใช่ไหมคะเราก็จะเช็ดถึงเหนือหัวหน่าวไม่ได้เช็ดหน้าอกส่วนหน้าเช็ดตรงไหนอีกคะอาจารย์เราก็ต้องเช็ดด้านข้างลำตัวนะคะถ้าผู้สูงอายุเนี่ยท่านรูปร่างค่อนข้างสมบูรณ์ด้านข้างลำตัวก็จะมีพื้นที่มากหน่อยเราก็ต้องเช็ดด้านข้างลำตัวจนเป็นไงคะชนไปชิดด้านหลังทั้งสองข้างพอเช็ดด้านข้างลำตัวเสร็จเนี่ย โอ้โหอาจารย์ขาน้ำเริ่มสกปรกแล้วค่ะถึงน้ำไม่สกปรกเนี่ยครูก็แนะนำว่าต้องเปลี่ยนเพราะอะไรคะผู้สูงอายุที่นอนติดเตียงเป็นเวลานานไปคะ หลังมีเหงื่ออับชื้นควรจะได้ใช้น้ำสะอาดไหมคะต้องใช้น้ำสะอาดในการเช็ดหลังเราก็ไปเปลี่ยนน้ำนะคะมาเช็ดด้านหลังเช็ดด้านหลังทำไงคะก็เช็ดตั้งแต่บริเวณ ต้นคอใช่ไหมคะด้านหลังเมื่อกี้ต้นคอที่นอนทับอยู่เราพลิกตะแคงตัวมาจัดท่าพลิกตะแคงตัวนะคะเดี๋ยวเราได้เรียนในอุ้มยกเคลื่อนย้ายจัดท่าพลิกตะแคงตัวมาเช็ดด้านหลังเช็ดจากบริเวณหัวไหล่นะคะจนไปถึงเป็นไงคะ ทุกคนเอามือเอามือคำนะคะเอามือคำก้นตัวเองนะคะก้นกบนะคะเราเช็ดจนถึงก้นย้อยนะคะ ถ้า เป็นไงคะอุจจาระปัสสาวะเราจะเช็ดได้ไหมไม่ได้ละเพราะอุจจาระปัสสาวะก็จะย้อนขึ้นมาเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าให้ทำความสะอาดก่อนแต่ก็มีบางกรณีนะคะระหว่างเช็ดไปแล้วเป็นไงคะผู้สูงอายุสุขสบายก็เลย ขับถ่ายหรือบางครั้งผู้สูงอายุก็ควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ก็อุจจาระปัสสาวะระหว่างเช็ดก็ไม่เป็นไรค่ะเราเราก็ทำความสะอาดนะคะเพื่อให้ท่านรู้สึกสุขสบายแล้วตัวเราเองก็เป็นไงคะ ไม่ไม่ดมอุจจาระปัสสาวะในขณะที่เช็ดตัวตลอดเวลาได้ไหมคะ เมื่อกี้เนี่ย ครูเช็ดตัวเป็นไงคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเช็ดหน้า เช็ดคอเช็ดแขนใกล้ตัวเช็ดแขนใกล้ตัวเช็ดหน้าอกส่วนบนจนถึงหัวหน่าวด้านข้างลำตัวไปเป็นด้านหลังเสร็จละ เมื่อกี้มือมือ มือเช็ดหรือยังมือไม่ได้เช็ด มือเนี่ยเราจะล้างใช่ไหมคะไปเปลี่ยนน้ำนะคะ ไปเปลี่ยนน้ำ ใส่น้ำอุ่นนิดๆนะคะอาจารย์คะทำไมต้องล้างน้ำอุ่นล่ะ ถ้าล้างน้ำอุ่นเนี่ยผู้สูงอายุท่านเป็นไงคะ น้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตให้มาเลี้ยงส่วนปลายได้ดีขึ้นเพราะว่าน้ำอุ่นจะช่วยทำให้เป็นไงคะหลอดเลือดขยายตัวนะคะไม่ต้องอุ่นมากเกินไปเราก็จะล้างมือผู้สูงอายุเอามือท่านเนี่ยแช่ลงไปในกระมังนะคะแล้วก็ใช้สบู่เนี่ยถูนะคะล้างมือแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดเสร็จแล้วซับให้แห้งแล้วเราก็ใส่เสื้อเมื่อกี้เนี่ยครูยังไม่ได้เล่าเรื่องของการใส่เสื้อ กับการถอดเสื้อ เวลาการถอดเสื้อกับการใส่เสื้อค่ะ มีเทคนิคง่ายๆ มีหลักจำนะคะ ถอดง่ายใส่ยาก ถอดง่ายหมายความว่าอะไรคะ ถ้าผู้สูงอายุท่านเป็นไงคะ แขนแข็งแรงทั้งสองข้างช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่มีน้ำเกลือ ไม่มีเข้าเฝือก ด้านง่ายก็คือด้านที่ใกล้ตัวผู้ดูแลนะคะ ด้านที่อยู่ชิดตัวเรา ก็ถอดด้านง่ายก่อน แล้วแขนอีกข้างนึงก็จะไปเป็นด้านยากนะคะ เวลาใส่ทำไมต้องใส่ด้านยากคะ เราใส่ด้านไกลตัวแล้วก็ดูตะเข็บเนี่ยให้ตรงกับด้านข้างลำตัวพอดีนะคะ เสื้อก็จะตรงพอดี เวลาที่เราใส่ข้างหนึ่ง อาจารย์คะ ก็ไม่เห็นจะยากเลยค่ะ อ๋อ มียากอีกค่ะ ถ้าผู้สูงอายุท่านให้น้ำเกลือ แขนซ้าย เราจะถอดเสื้อแขนไหนก่อนคะ ตอบได้ไหมคะ ถ้าท่านให้น้ำเกลือแขนซ้ายใช่ไหมคะ แขนซ้ายแปลว่าแขนนี้เนี่ยยุ่งยากละ เพราะฉะนั้นเราต้องถอดเสื้อแขนขวา แต่เวลาที่ใส่เสื้อใส่แขนไหนคะ ใส่แขนซ้ายก่อน ใส่ด้านที่มีขวดน้ำเกลือก่อน ได้ไหมคะ อันนี้เป็นหลักง่ายๆ อ่ะครูยกตัวอย่างให้อีกครั้งหนึ่ง บางครั้งเนี่ยเราจะเจอว่าผู้สูงอายุท่านทำผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดหรือเข้าเฝือกนะคะ เข้าเฝือกแขนซ้ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาถอดเสื้อ เราก็ต้องถอดแขนอะไรก่อนคะ ถอดแขนขวาก่อน เพื่อเป็นไงคะ เพื่อให้เสื้อนั้นเนี่ยได้ยืดหยุ่นแล้วก็เอาวงกว้างขึ้น หลังจากที่มาผ่านแขนที่เข้าเฝือกคือแขนซ้าย ท่านก็จะไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าไม่สุขสบายนะคะ แต่ตอนใส่เราก็ใส่แขนด้านที่ยากหรือใส่แขนด้านที่มีเฝือกก่อน เป็นไงคะ ถอดง่ายใส่ยากนะคะ หลักคิดหรือว่าหลักจำง่ายๆ การถอดกางเกงก็เหมือนกัน ไหนๆพูดถอดเสื้อละ ครูขออนุญาตพูดถอดกางเกงเลยแล้วกัน เพราะว่าเรากำลังจะข้ามไปเช็ดขาแล้วค่ะ ถอดกางเกงถอดยังไงคะ หรือถอดผ้าถุงก็เหมือนกันนะคะ ถอดขาทีละข้าง ถ้าผู้สูงอายุท่านช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนะคะ ก็ก็ถอดด้านไกลตัวก่อน แล้วค่อยๆมาถอดด้านใกล้ตัว แต่การถอดกางเกงเนี่ยครูมีเทคนิคนิดนึง กางเกงก็จะขายาวๆใช่ไหมคะ เราจินตนาการนะคะ ให้เราเนี่ยพันขากางเกงเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดกับตรงเป้ากางเกงให้มากที่สุด เป็นไงคะ เวลาที่ผู้สูงอายุท่านสอดแขน มันก็จะเป็นช่วงสั้นๆ ท่านก็จะรู้สึกเป็นไงคะ ไม่อึดอัดมาก ก็จะถอดได้ง่าย ตอนใส่ก็เหมือนกันนะคะ ให้เราพับจนเป็นไงคะ เป็นวงแคบๆแล้ว สั้นๆ ท่านก็สอดเข้าไป ก็จะใส่ได้ง่ายขึ้น ผ้าถุงก็เหมือนกัน อาจารย์คะ แล้วถ้าผู้สูงอายุอ่ะ ท่านมีอะไรคะ ท่านมีสายสวนคาปัสสาวะ แล้วก็มีถุงปัสสาวะอะค่ะ ที่ที่หิ้วอยู่ด้วยอ่ะ หนูจะใส่ผ้าถุงหรือใส่กางเกงยังไงคะ ถ้าเป็นอะไรคะถ้าเป็นผู้ชายเป็นไงคะเราก็สอดสาย เหมือนกันเลยเป็นไงคะ ถอดง่ายใส่ยากเราก็สอดสายสวนคาปัสสาวะค่ะ ตรงที่ถุงอะค่ะเราพับถุงก่อนเพื่อไม่ให้ปัสสาวะไหลย้อนกลับเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะจะทำให้เกิดการติดเชื้อใช่ไหมคะเราพับแล้วก็สอดเข้าไปที่ขากางเกงด้านยากก่อนแล้วก็เป็นคะค่อยให้ผู้สูงอายุสอดขาเข้าไปแล้วก็สวมนะคะก็ได้เหมือนกันส่วนเป็นผ้าถุงก็เหมือนกันนะคะสำหรับผู้หญิง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องที่เราเป็นไงคะต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องสังเกตว่าท่านมีอุปกรณ์อะไรติดตัวบ้างแล้วเราก็ต้องดูแลให้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยทำงานได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ เราก็จะเป็นไงคะมาเช็ดขา ได้ไหมคะก่อนที่เช็ดขาทำยังไงบ้างเช็ดจากไหนไปไหนคะ เราก็เช็ดจากส่วนปลายเข้ามาเหมือนกันนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยครูจะเล่าว่าเราเช็ดขาเราทำยังไงได้บ้างค่ะขอบคุณค่ะ